เอาสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอา ชาวทุ่งสูบน้ำไปยังพี่น้องนะครับ เบิ่งสายยาง ตามสายยางไป เจอแล้วว่าสูบใส่หยัง อ่ะ สูบใส่บ่อแหนแดงเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งได้ปูผ้ายางเพิ่มนะครับนี่นะครับ ปูผ้ายางเพิ่มแล้ว แล้วบ่อหนึ่งก็สูบใส่นะครับ เพื่อขยายแหนแดงจากสองบ่อนั่นนะครับ มาเป็นบ่อที่สาม ที่สี่ และก็ที่ห้านะครับ อ่ะ มันแผ่แน่นอัดๆ แล้วพี่น้องนะครับ เอาไปให้เป็ดพันธุ์ไข่ เป็ดอีเหลียงกินนะครับ เอาไปผสมกับห้ำกับอาหารเป็ดนะครับ ปรากฏว่าไข่แต่ละไข่พี่น้อง มีแต่ไข่ใหญ่ๆ นะครับ แสดงว่าเป็นวัสดุ เป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ได้เยี่ยมนะครับพี่น้อง นอกจากเป็นปุ๋ยตรึงไนโตรเจนแล้วยังสามารถเป็นอาหารเป็ด อาหารปลา อาหารไก่ได้อีก เนื่องจากมีโปรตีนสูง มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายนะครับ แหนแดงเนาะพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะไนโตรเจน 4% 5% ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ 5% 4% 5% เนี่ยถือว่าโอเคสำหรับวัตถุดิบประเภทนี้นะครับ เหมาะที่จะเอาไปเป็นอาหารสัตว์หรือบ่ซั้นก็เป็นปุ๋ย อ่ะ สูบน้ำใส่นะครับ หลังจากปูแล้วก็สูบน้ำใส่นะครับพี่น้อง แล้วก็จะมามีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกฮองพื้น แล้วก็จั่งจะเอาแหนแดงลงปล่อยเนาะนะครับ ลักษณะนั้นนะครับ เบิ่งแหนแดงแผ่ขยายเต็มเลยนะครับ อ่ะ บ่อที่สองก็กำลังเตรียมนะครับ พนักงานเฮาเซาเมื่อยซะก่อน สงาบสะเงยฮ้อนนะ คงจะเอาดินกบผ้าใบ กบผ้ายางนะครับพี่น้อง ให้เรียบร้อยแล้วก็จะสูบน้ำเข้าใส่นะครับ อ่ะ มื้อนี้คาดว่าสิให้แล้วสามบ่อ แต่มันแม่นบ่ พุ่น พนักงานเฮา พนักงานปูบ่อ <laughs> สงาบสะเงย เบิดน้ำไปสองกระติกแล้ว ฮ้อนก็ฮ้อน เมื่อยก็เมื่อยพี่น้อง แดดเที่ยงฟ้ามื้อนี้ ว้า อ่ะ
ฮ้อนไปเลยก็ยัง
ฮ้อนไปได้ก็ลุย ลุยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เนี่ยเฮาเตรียมผ้ายางไว้แล้ว แล้วครับ หลังจากปูบ่อนั้นแล้ว สูบน้ำใส่ก็จะปูบ่อนี้นะครับ ให้มันได้อย่างน้อยก็หนึ่ง สอง สาม ห้าบ่อเนี่ยครับ สำหรับแหนแดงเนาะ นะครับ แล้วก็ทั้งพุ่นยายแก้วก็เพาะไว้คือกันได้แหนแดง พุ่นบ่อพุ่นอีกบ่อหนึ่งนะครับ ของยายแก้วบ่ได้ปลูกสิ ซื้อสำเร็จรูปเลย กลางจึกเลย
บ่ออยู่ในโคกอะนะ
บ่อตั้งทั้งโคกกลางจึกเลยของยายแก้วนะครับ บ่ต้องได้ขุด อันนี้ได้จ้างรถแมคโครเขามาขุดอยู่นี่ เขากวดเป็นร่องให้นะครับ อ่ะ นี่ละ เอาน้ำจากสานี่ละนี่นะครับ กังหันน้ำ ตีน้ำทวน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  เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้ปลานะครับ โดยใช้โซลาร์เซลล์สองแผงเนาะนะครับ เฮาก็สูบน้ำนะครับ แล้วก็มีบาดาลโซลาร์เซลล์ปล่อยลงมาเติมในสาอยู่เรื่อยๆ เพื่อบ่ให้ขาดบ่ให้แห้ง ถ้าบ่มีบาดาลเสริมนี่นะครับ คิดว่าลงโกกโวกแล้วว่าเถาะนะครับ อ่ะ อันนี้เตรียมบาดาล บาดาลมาใส่นะ อ่ะ กิจกรรมในฟาร์มเฮาก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง ขยับขยายไปเรื่อยเนาะ ครับ นอกจากให้เป็นอาหารเป็ด อาหารไก่ อาหารปลาแล้วนะครับพี่น้อง เรายังจะเตรียมพันธุ์สำหรับแหนแดงนะครับ ไว้จำหน่ายให้พี่ให้น้องบ้านใกล้เรือนเคียงผู้สนใจอยากเอาไปเพาะบัดนี้ เพราะว่าเป็นพันธุ์แหนแดงเป็นพันธุ์ใหญ่นะครับ อะซอลล่าไมโครฟิลล่านะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตรปรับปรุงขึ้นนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้ขยายได้เร็วกว่าแหนแดงพันธุ์พื้นบ้าน 10 เท่านะครับพี่น้อง นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ครับพี่น้อง อะซอลล่าไมโครฟิลล่านะครับพี่น้อง เป็นอาหารปลา อาหารเป็ด อาหารไก่นะครับ ขยายเต็มเลยนะครับ สองบ่อรู้สึกว่าบ่อยากพอปานใด ต้องเพาะเพิ่มเนาะ พี่น้อง นะครับ แหนแดงนะครับ ตักอาทิตย์ละเที่ยวนะครับ แต่ยายแก้วตักซุมื้อพี่น้อง ตักขึ้นให้เป็ดซุมื้อเลย ตักทุกวันเช้ากับแลงนะครับ ก็แสดงว่าแพร่เร็วเติบ ขยายเร็วเติบ เพราะว่ายายแก้วตักขึ้นเทื่อละคุ คุปูนมาละ คาบละคุนะครับ แสดงว่าตักออกมื้อละสองคุ สองคุ สองบ่อนี่นะครับพี่น้อง แต่เขาก็บ่ได้มีท่าทีว่าสิเบิดเด้อ ยังขยายอยู่นะครับ แพร่เร็วนะครับพี่น้อง แพร่เร็ว แหนแดงพันธุ์นี่แพร่เร็ว ให้ธาตุอาหารสูงนะครับ เป็ดแข็งแรง ไก่แข็งแรง ไข่ดก ไข่ใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพ แต่ปุ๋ยหมักแหนแดงให้ไนโตรเจนสูง เดี๋ยวคันมันล้นมันเหลืออีหลีก็จะได้เฮ็ดเป็นปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นปุ๋ยสำหรับปลูกไม้กระถาง ปลูกผัก ปลูกหยัง ท่านที่ปลูกไม้สวยงามใบงามใบหยังนี่ อ่ะ เดี๋ยวเตรียมบ่อนี่ก่อนนะ เบิดพอดี สามบ่อ นั่นน่ะเหลือเท่านั้น อ่ะ เดี๋ยวไปย้ายน้ำใส่เติมให้บ่อนั่นก่อนเนาะนะครับ อ่ะ แค่คลิปนี้ก็คงจะเท่านี้ซะก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวใส่ยายแก้วถมตีนบ่อบัดนี้เฮา ถมแล้วก็สิได้เอาน้ำมาใส่นะครับ อ่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ ฮ้อน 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 ฮ้อน